สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Paerlamind Channel นะคะ วันนี้มาในหัวข้อเขาอยากบอกคุณว่า มาดูกันดีกว่าว่าเขาคนนั้นที่คุณนึกถึงในตอนนี้นะคะ เขามีอะไรในใจที่อยากจะบอกคุณกันนะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 มาดูกันนะคะว่าเขามีอะไรในใจอยากจะบอกคุณ กองที่ 1 ก่อนเนาะ กองที่ 1 นะคะ มาดูกันดีกว่านะคะ ว่าเขามีอะไรอยากจะบอกคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณกันคะตอนนี้ เขารู้สึกว่า เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่อยากจะลดหย่อนผ่อนผัน หรืออยากจะได้ในสิ่งที่เขาต้องการเท่านั้นนะคะ หรืออยากที่จะแบบ มันมีการที่เหมือนแบบ ถ้าต้องมีการยอมหักไม่ยอมงอ หรือมีการที่แบบไม่อยากจะผ่อนผัน หรือไม่อยากที่จะแบบต่อรองอะไรทั้งนั้นนะคะ หรืออยากจะได้อย่างที่ใจต้องการเหมือนกันนะคะ คนคนนี้นะ แล้วเขามีอะไรที่อยากจะบอกคุณอีกคะ เขาอะยังมีความหมกมุ่นเรื่องของคุณค่ะ แบบหรืออีกในหนึ่งนะ กรณีนี้ก็คือถ้าเขาไม่ได้คุณทั้งตัวและหัวใจอะ เขาก็จะไม่เอาทั้งหมด หรือแบบถ้าไม่ได้เป็นแฟนก็จะไม่เป็นเพื่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ เหมือนแบบ ถ้าไม่สามารถเป็นคนรักกันได้ก็จะขอไม่เป็นเพื่อนเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะเขาว่าหมกมุ่นในตัวคุณมาก แล้วเขาก็ปรารถนาในตัวคุณนะคะ คิดถึงเรื่องคุณอยู่วนๆซ้ำๆนะคะ แล้วก็ไม่สามารถเอาคุณออกไปจากหัวได้เลย นะ แล้วมาดูกันนะคะว่าความรู้สึกที่เขามีเนี่ย เขารู้สึกยังไงกับคนที่เลือกกองนี้กันคะ เขารู้สึกยังไงกับคนที่เลือกกองนี้ เขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดนะคะ แล้วเขาเองก็หวงคุณมาก อยากจะได้คุณ อยากจะแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ เขาแบบ ยอมทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้คุณมา แต่ว่าตอนนี้เขาอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปไม่ได้ดั่งใจ มันมีการแตกหักเสียหายเกิดขึ้น มันดูแบบไม่เป็นไปอย่างที่เขาหวัง เขาพร้อมที่จะทุ่มสุดตัวให้กับความสัมพันธ์นี้ แต่เขารู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมมันไม่เป็นไปอย่างที่เขาต้องการล่ะ ทำไมล่ะ ทำไมถึงไม่เป็นไปอย่างที่เขาแบบอยาก คาดหวังไม่ได้ แล้วเขาอยากจะบอกอะไรคนที่เลือกกองนี้คะ คนที่คุณถามถึงเนี่ยเขาอยากจะบอกอะไร เขาอยากจะบอกคุณว่า I'm working on me right now เขาพยายามที่จะเป็นคนที่ดีขึ้นหรือพยายามที่จะจัดการตัวเองอยู่นะคะ เขาอยากจะบอกคุณว่า please give me space to heal เขาอาจจะต้องการเวลาในการที่จะแบบเป็นคนที่ดีขึ้นหรือพัฒนาจิตใจตัวเอง หรือความเข้มแข็งของตัวเองให้มากขึ้นกว่านี้นะคะแล้วเขาอยากจะบอกอะไรคุณอีก I'm ready to take a leap of faith แต่ไม่ต้องรอนานนะคะ เพราะจริงๆแล้วเขาอยากจะเสี่ยงในความสัมพันธ์นี้ ไม่ว่าผลมันจะเป็นยังไง อยากที่จะกล้าที่จะเสี่ยงนะคะ พร้อมแต่ขอเวลาในการเยียวยาตัวเองนิดนึงจากสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น มันอาจจะทำให้เขารู้สึกสะเทือนตัวตน แล้วก็สูญเสียความมั่นใจอะไรบางอย่างไป เขาก็เลยกำลังพยายามที่จะจัดการตัวเอง แล้วก็เพื่อที่ว่าจะ ก้าวเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้ง กล้าที่จะเสี่ยงในความสัมพันธ์นี้อีกครั้ง แล้วเขาอยากจะบอกคุณว่าอะไรอีกคะ เขาอยากจะบอกคุณว่า I want you to believe in me again เขาอยากที่จะให้คุณเชื่อในตัวเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ We come from different world แต่เขาก็รู้นะว่าคุณและเขามันมีหลาย ๆ อย่างที่เติบโตมาแตกต่างกัน มีมุมมองชีวิตหลาย ๆ อย่างที่ต่างกัน I'm focused on my career over love right now ตอนนี้เขาอาจจะกำลังพยายามโฟกัสชีวิต การงานความมั่นคงมากกว่าเรื่องความรักความสัมพันธ์ แล้วเขามีข้อความอะไรที่อยากจะบอกคุณอีกคะ ถ้าเขาบอกคุณได้เนี่ย เขาอยากจะบอกคุณว่าอะไร ถ้าเขาบอกคุณได้ เขาอยากจะบอกคุณว่าอะไรคะ ถ้าเขาบอกคุณได้ เขาอยากจะบอกคุณว่า I won't give up on us นะคะ เขาจะไม่ยอมแพ้เรื่องความรักของเรา นะคะ You are my dream come true เนี่ยแหละ เพราะเราเป็นคนในฝันของเขา เขาจะไม่มีวันปล่อยเราให้หลุดมือไปแน่นอน นะคะ แล้วสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณที่เลือกกองนี้อีกล่ะคะ เขาอยากจะบอกคุณว่า I know I am a narcissist but I can't help เขารู้นะว่าจริงๆแล้วเขาก็แอบมีความหลงตัวเองหรือแอบคิดว่าแบบอยากจะให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างที่เขาต้องการได้ แต่มันก็ช่วยไม่ได้นี่นะ ก็เขาเป็นคนแบบนี้อ่ะ เขาก็รู้นะว่าเขามีด้านที่นิสัยไม่ดีบางอย่างอยู่อ่ะ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ เขาก็เลยแบบว่าตอนนี้ขอจัดการตัวเองอยู่กับตัวเองก่อน It's better to be alone right now นะคะ ขอจัดการตัวเองขออยู่กับตัวเองให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเขาอยากจะบอกอะไรคุณอีก Yes I love you but it's not that easy จริงๆแล้วเขารักคุณนะคะ แต่มันไม่ง่ายอย่างนั้นเลยในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ แล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไรคนที่เลือกกองนี้คะกองที่1กิ้งก่าสีชมพูเนี่ยนะไพ่ ความสัมพันธ์เนี้ยยังมีแรงดึงดูดนะคะแล้วก็มองว่าช่วงนี้ไพ่อยากจะให้คุณนะหันมา พัฒนาในเรื่องของเสน่ห์ของตัวเองนะคะอยากให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยหันมาสนใจ ในเรื่องของการดูแลเสน่ห์ของตัวเองนะคะสร้างแรงดึงดูดให้กับตัวเองนะคะทำให้ตัวเองสวยทำให้ตัวเองเลิศทำให้ตัวเองดูดีหรือหล่อเท่อะไรก็ว่าไปนะคะแล้วเขาก็อยากให้ช่วงนี้คุณน่ะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะเปิดรับสิ่งใหม่ๆนะคะยอมทิ้งเรื่องราวเก่าๆสิ่งเก่าๆทิ้งไปแล้วเปิดรับเรื่องราวใหม่ๆได้แล้วถ้าคุณในก่อนหน้านี้คุณเป็นคนยังไงให้ทิ้งตัวเองในเวอร์ชั่นเดิมไปนะคะแล้วก็เริ่มต้นใหม่ทำในสิ่งใหม่ๆที่จะไม่ใช่คุณคนเดิมอีกต่อไปนะคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคนที่เลือกกองนี้อีกคะไพ่อยากจะแนะนำอะไรคนที่เลือกกองนี้อีกไพ่อยากจะแนะนำว่าช่วงนี้ให้หันมาโฟกัสกับตัวเองแล้วก็โฟกัสในพื้นฐานความเป็นตัวตนหรือโฟกัสอยู่กับสิ่งที่คุณต้องการให้มันมั่นคงยึดมั่นในความ ต้องการของตัวเองให้มั่นคงหนักแน่นนะคะว่าจริงๆแล้วคุณต้องการอะไรแล้วก็อย่าเพิ่งพยายามอย่าคิดฟุ้งพยายามจัดการความคิดให้มันเป็นระบบระเบียบแบบแผนนะคะอย่าให้มันฟุ้งจนเกินไปอะไรที่มัน เป๋ไปเป๋มาเนี่ยพยายามดึงให้เข้ารูปเข้ารอยนะคะแล้วก็จะส่งผลให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้นะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe กดคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ2นะคะมาดูกันกองที่2กันนะคะกิ้งก่าสีเขียว มาดูกันว่าเขาคนนั้นเนี่ยรู้สึกยังไงกับคุณกันนะอันนี้ก็จะเป็น Line My Oracle นะคะ Self Journey ที่ช่วยบรรยายภาวะทางจิตใจความรู้สึกได้นะคะ เขารู้สึกยังไง เขายังเชื่อและศรัทธาในความสัมพันธ์นี้ค่ะ แล้วเขาเชื่อว่าสักวันหนึ่งต้องมาถึงในความสัมพันธ์นี้อย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เขาอาจจะกำลังพยายามปรับ balance ปรับสมดุลจิตใจตัวเองอยู่ หรือพยายามจัดการใจตัวเอง หรือช่วงนี้ถ้าเขามีช่วงดิ่งๆ เขาก็พยายามที่จะจัดการใจตัวเองให้มันนิ่งสงบอยู่ พยายามอยู่นะในการที่จะทำให้ใจตัวเองกลับมาเข้มแข็งอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณกันคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้ เขารู้สึกยังไง เขาอะรู้สึกว่าเขารู้แล้วว่าอะไรที่เขาต้องการ เขามองว่าคุณเนี่ยแหละคือคนที่เป็นคู่เขาที่เขาอยากจะมี อยากจะจูงมือเดินไปด้วยกัน อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันประสบความสำเร็จไปด้วยกันได้ อยากจะให้มีวันที่ได้เฉลิมฉลองในความสัมพันธ์นี้ จริงๆแล้วเขาก็อยากจะมีคุณเนี่ยแหละอยู่ด้วยกันไปนานๆ แล้วแต่ตอนนี้เขาอาจจะคิดว่าเขาควรจะทำยังไงก่อนนะ หรือเขาไม่ควรจะทำอะไรบ้างนะ เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้นะคะ แล้วมาดูกันว่าเขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคนที่เลือกกองนี้นะคะ เขามีข้อความอะไรที่อยากจะบอกคนที่เลือกกองนี้ เขาอยากจะบอกว่า I feel like I'm walking on an eggshell with you เขาอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเปราะบางเนาะ แล้วก็มีความคาดเดาไม่ได้อะไรหลายๆอย่าง Don't play me like a fool เขาไม่อยากให้คุณนะเล่นกับหัวใจของเขานะ แล้วก็เขาไม่อยากรู้สึกว่าเขาอะเป็นแบบคนที่ ไม่สามารถเหมือนแบบเขาไม่อยากให้คุณอะมองว่าความรู้สึกเขาเป็นเรื่องเล่นน่ะนะคะ แล้วก็ why บางทีอะเขาอยากจะถามคุณเหมือนกันนะ ว่าทำไมล่ะ ทำไมคุณถึงทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วมาดูกันข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณคืออะไรอีกคะ ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณอีกก็คือ I can never find the right word to say to you เขาอะบางทีก็ไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไรให้มันถูกต้องและเหมาะสมสำหรับคุณ I feel safe confiding in you เขายังรู้สึกปลอดภัยทุกครั้งที่ได้พึ่งพาคุณหรือได้นึกถึงคุณ You are my queen, that's how I want to treat you นะคะ จริงๆแล้วคุณเป็นเหมือนราชินีของเขาที่เขาอยากจะดูแลเอาใจใส่นะคะ อยากที่จะทำทุกอย่างให้ถูกใจได้ดั่งใจคุณเหมือนกันนะ สิ่งที่เขาอยากบอกในใจ อุ๊ย ขอโทษค่ะ สิ่งที่เขาอยากบอกในใจสำหรับคนที่เลือกกองนี้ เขาอยากจะบอกอะไรคุณอีกคะ I'm waiting for your message นะคะ แต่เขาก็ตอนนี้เขาอาจจะยังแบบ จริงๆแล้วเขาก็รอข้อความคุณอยู่นะ แต่เขาก็ยังมีการที่แบบอยากจะได้เวลาสักพักในการที่จะนิ่งคิดทบทวนนะคะ แล้วเขาอยากบอกอะไรคุณอีกไหมนะคะ I still love you regardless นะคะ จริงๆแล้วเขาก็ยังรักคุณ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หรือมีเหตุการณ์อะไรก็ตาม เขาก็ยังรักคุณอย่างนี้แหละ นะคะ แล้วเขาอยากจะบอกข้อความอะไรกับคุณอีกคะ เขายังมีข้อความอะไรที่อยากจะบอกคุณอีกคะ I'm not willing to take a risk นะคะ แต่เขาก็ยังไม่กล้าเสี่ยงเนาะ ถึงแม้จะรักคุณก็ตาม I'm watching you every day ยังส่องคุณ ยังตามติดชีวิตคุณ ยังอยากรู้ว่าคุณเป็นยังไง My life is full of chaos นะคะ ชีวิตเขาในตอนนี้มันยุ่งเหยิงวุ่นวายสับสนมากมายนะคะ โอเค แล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับคนที่เลือกกองนี้คะไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับคนที่เลือกกองนี้ไพ่อยากจะแนะนำว่า เขาอยากให้คุณเชื่อค่ะว่าถ้าความรักครั้งนี้มันใช่อ่ะอะไรอะไรมันก็จะเกิดขึ้นไปเองนะคะ เชื่อว่าคุณจะได้รับในสิ่งที่ดีความรักที่ดี ที่มันจะต้องมาในวันเวลาที่เหมาะสมอย่างแน่นอนนะคะ แล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณอีกคะ ไพ่อยากจะแนะนำว่าให้คุณน่ะนึกภาพของความสัมพันธ์ที่คุณต้องการ นึกเป็นภาพให้ชัดเจน แล้วก็รู้สึกถึงความรู้สึกของการมีความสัมพันธ์ที่สุขสมบูรณ์อย่างชัดเจนนะคะ รู้สึกถึงอารมณ์ รู้สึกถึงความรู้สึก รู้สึกถึงการเห็นภาพของการมีความสัมพันธ์ความรักที่ชัดเจนกับคนที่คุณต้องการ นะคะ ว่ามันจะเกิดขึ้นยังไง จะรู้สึกยังไง จะมีเหตุการณ์ยังไง สถานการณ์จะมี ภาพประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ลองจินตนาการและนึกภาพเนาะนะคะ เพราะมันจะช่วยในการที่ดึงดูดให้สถานการณ์นั้นเกิดขึ้นกับตัวคุณได้ดีขึ้น นะคะ แล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไรคนที่เลือกกองนี้อีกคะ ไพ่อยากจะแนะนำว่าช่วงนี้คุณอาจจะต้องเริ่มต้นในการที่ทำอะไรใหม่ๆนะคะ หรือการที่แบบคุณอาจจะ เริ่มทำอะไรบางอย่าง แล้วก็เริ่มก้าวขีดข้ามขีดจำกัดอะไรบางอย่างของตัวเองนะคะ คุณอาจจะต้องลงมือทำแล้วก็ทำอะไรที่มันเป็นไปในทิศทางใหม่ๆ โดยที่สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณเคยคิดจะทำแต่ไม่ทำสักทีนะคะ ลงมือทำมันได้แล้วนะคะ แล้วก็มีการที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนกับก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองและก็ตัดสินใจที่จะทำมันไปอย่างหนักแน่นและมั่นคงนะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ทำอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่เลือกกองนี้นะคะ ถ้าชอบกด subscribe กดคอมเมนต์ กดไลค์ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่ 3 นะคะ กิ้งก่าสีฟ้า นะคะ มาดูกันดีกว่าว่าลาไมออราเคิลอยากจะบอกอะไร ว่าเขาเนี่ยอยากจะบอกอะไรคุณกันนะ เขาอยากจะบอกอะไรคุณหรือรู้สึกยังไงกับคุณ เขาอะเป็นคนที่แบบ อยากจะได้ในสิ่งที่เขาต้องการ แล้วเขาก็ไม่อยากที่จะแบบปรับมาตรฐานของตัวเองลง หรือไม่อยากที่จะแบบได้ในสิ่งที่แบบ ไม่คู่ควรกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่จริงๆแล้วอ่ะเขาก็รู้สึกว่าถ้าไม่สามารถเป็นเพื่อนไม่สามารถเป็นคนรักกับคุณได้เขาก็จะไม่อยาก เป็นอะไรกับคุณเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนที่แบบแล้วเขาก็กลัวนะการที่คุณจะไปวิจารณ์เขาหรือคุณจะตัดสินเขาหรือกลัวกระทั่งว่าคนรอบข้างอ่ะจะตัดสินความสัมพันธ์นี้ยังไงนะคะเขาอะอาจจะเป็นคนที่แบบว่าถ้ามันจะไม่ดีอะก็ขอไม่มีดีกว่าอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะแล้วตอนนี้เขาอาจจะแบบเลือกที่จะปล่อยความสัมพันธ์เขาอาจจะ รู้สึกว่าเขาไม่อยากที่จะฝืนหรือไม่อยากที่จะ พยายามให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นไปได้ดั่งใจมากจนเกินไปอยากจะปล่อยให้มันแบบถ้ามันจะใช่ก็คงจะใช่ของมันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมาดูดีกว่าว่าเขาคนนั้นเนี่ยรู้สึกยังไงกับคุณนะคะเขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณคะเขาอะอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณนะแล้วเขาเองอะก็ยังอยากพบเจอคุณแล้วก็ยังนึกถึงเรื่องเวลาดีๆความทรงจำดีๆเวลาที่ได้เจอกันหรือเขาอยากแอบมีการที่แบบอยากจะพบเจอคุณเฝ้ารอวันที่จะได้มีเวลาดีๆร่วมกันเขาอาจจะรู้ใจตัวเองหนักแน่นแล้วนะคะว่าจริงๆแล้วเขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้แต่เขาก็ยังคิดนะว่าเขาควรที่จะทำมันไหมหรือไม่ควรทำมันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนยังมีการคิดและไตร่ตรองนะคะก่อนหน้านี้เขาอาจจะเป็นคนที่ทำอะไรตามอารมณ์ แล้วก็ไม่ค่อยคิดถึงผลที่ตามมาแต่ตอนนี้เขามีการคิดไตร่ตรองมากขึ้นแล้วเขาเองอ่ะก็ยังหวังถึงการที่จะได้พบเจอกับคุณอีกครั้งหวังถึงการที่จะหรือกระทั่งหวังที่จะได้เจอคุณ มากกว่านี้หรือจะใช้เวลาร่วมกันมากกว่านี้นะคะอาจจะไม่ใช่การเจอกันอีกครั้งก็ได้แต่อยากจะมีช่วงเวลาที่ได้ใกล้ชิดกันมากกว่านี้นะคะ แล้วเขามีข้อความอะไรอยากที่จะบอกคนที่เลือกกองนี้คะเขามีข้อความอะไร ที่อยากจะบอกคนที่เลือกกองนี้เขาอยากจะบอกคุณว่า I'm working on me right now เขาพยายามที่จะแก้ไขปรับปรุงตัวเองอยู่นะ I'm dying for you to connect with me เขาอะรอให้คุณติดต่อเขาหรือการที่แบบ คิดถึง การที่แบบคุณจะทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้หรือว่าคิดถึงการที่แบบอยากจะให้ความสัมพันธ์นี้ยังมีการพูดคุยกันได้อยู่นะคะแล้วก็ I try to run away from all love but also crave this magic เขาอะอาจจะเคยพยายามปฏิเสธความรู้สึกตัวเองพยายามวิ่งหนีจากความรักความสัมพันธ์นี้แต่เขาก็ไม่สามารถปฏิเสธความรู้สึกดีๆที่มันเหมือนเวทมนต์ของความสัมพันธ์นี้ที่มันดึงดูดเราสองคนเข้าไว้ด้วยกันได้เลย นะคะ แล้วเขามีข้อความอะไรที่อยากจะบอกคนที่เลือกกองนี้อีกคะ เขามีข้อความอะไรที่อยากจะบอกคนที่เลือกกองนี้อีก เขาอยากจะบอกว่า I'm sorry that I criticized you เขาขอโทษนะที่เขาเคยตัดสินคุณหรือวิจารณ์คุณ I still love you. I want to be with you จริงๆแล้วเขายังรักคุณนะ แล้วก็อยากที่จะมีคุณอยู่เสมอนะคะ I'm trying to be deserving of you เขาก็อยากที่จะเป็นคนที่คู่ควรกับคุณ หรือเป็นคนที่ดีพอสำหรับคุณด้วยนะคะ เป็นคนที่ดีพอ เป็นคนที่พอดีสำหรับคุณนะคะ อ่ะ แล้วมาดูกันว่า เขามีข้อความอะไรอีกที่อยากจะบอกคุณคะ เขามีข้อความอะไรที่อยากจะบอกคนที่เลือกกองนี้อีกคะ เขามีข้อความว่า I'm a better person because of you เขาเป็นคนที่ดีขึ้นเพราะคุณนะ เขาอยากให้คุณรู้ At least please stay in my side เขายังอยากเห็นคุณหรือยังอยากได้รับรู้ความเป็นไปของคุณนะคะ อ่ะแล้วสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณอีกก็คือ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณอีกคืออะไร My soul refused to let you go นะคะ จริงๆแล้วใจของเขาอ่ะมันไม่อยากปล่อยคุณไปเลย I'm not sure if it's too soon เขาไม่แน่ใจว่าเขาอ่ะจะทำอะไรดีไหม หรือควรที่จะปล่อยมันไว้อย่างนี้ก่อน หรือไม่รู้ว่าแบบความสัมพันธ์นี้มันเร็วไปไหมนะคะ I'm thinking about you all the time นะคะ เขายังคิดถึงคุณเสมอนะคะ อ่ะ แล้วมาดูกันว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะไพ่อยากจะแนะนำอะไรไพ่อยากจะแนะนำว่าให้คุณน่ะเข้าไป พยายามเนียนๆหรือพยายามที่จะแบบสร้างบรรยากาศในการที่แบบทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมีความสดชื่นขึ้นมาอีกครั้ง หรือริเริ่มในการที่จะพูดคุยกันแบบหวานๆดีๆ หรือเริ่มทำความรู้จักหรือเริ่มทำสนิทสนมกันอีก หรือดึงช่วงเวลาดีๆที่แบบมันหวานแหววกลับมาอีกครั้งอะค่ะ หรือกระทั่งนึกถึงตอนที่ความสัมพันธ์มันดีหวานแหววแล้วก็ทำอย่างที่ความตอนช่วงที่มันดีๆหวานแหววกันให้มันกลับมาเวียนความรู้สึกแบบนั้นขึ้นมาใหม่อีกครั้งนะคะ แล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไรคนที่เลือกกองนี้อีกคะไพ่อยากจะแนะนำว่า ช่วงนี้อะค่ะอาจจะต้องความสัมพันธ์เนี้ยถ้าคุณมีโอกาสได้พูดนะ ก็อยากจะให้พูดอย่างที่ใจคิด ตามที่ใจปรารถนาจริงๆ โดยที่ไม่ต้องมีการปิดบังซ่อนเร้นนะคะ แล้วก็บางทีอาจจะต้องมีการสื่อสารอย่างชัดเจน ถึงความต้องการความปรารถนาของตัวคุณเอง แสดงความเป็นตัวตนของคุณ ด้วยความรักความปรารถนาดีนะคะ ไม่ใช่การพูดด้วยความกลัวหรือความโกรธหรืออารมณ์ในแง่ลบอื่นๆ แต่ให้พูดด้วยอารมณ์ที่เป็นความรักนะคะ อย่างชัดเจนนะคะ อ่ะ แล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไรอีกคะไพ่อยากจะแนะนำอะไรอีก ไพ่อยากจะแนะนำว่า การพูดให้ชัดเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ไพ่บอกว่าความสัมพันธ์นี้มันต้องการมีการสื่อสารให้ชัดเจนหรือทำให้กระจ่างชัดเจนขึ้นนะ เพราะว่าตอนนี้มองว่าอะไรหลาย ๆ อย่างในความสัมพันธ์นี้มันยังมีความไม่ชัดเจนขึ้นเยอะมาก เพราะว่าไพ่ยังย้ำในเรื่องของ clear communication และนี่ก็เป็น clarity แล้วก็เป็นจักระของ การมองเห็นอย่างชัดเจนนะคะ คุณอาจจะต้องทำอะไรให้มันกระจ่างชัด แล้วก็สื่อสารจากใจจากความปรารถนาที่มีต่อความสัมพันธ์นี้ หรือกระทั่งถ้ามีโอกาสได้พูดคุยกัน หรือมีโอกาส หรืออาจจะเจอกันอยู่แล้วพูดคุยกันอยู่แล้วก็พูดให้มันชัดขึ้น กระจ่างใจขึ้น แล้วก็พูดด้วยความรู้สึกดีๆ ปรารถนาดีต่อกัน แล้วก็ดึงช่วงเวลาหวานๆกลับมาอีกครั้งในความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่เลือกกองนี้นะคะ สวัสดีค่ะ